เออ
อะไรนะครับ
มาจากอำนาจเจริญ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของคุณกุรัตทุกท่านนะคะ วันนี้คุณกุรัตพามาเที่ยวเขมราฐนะคะ ดูกันแบบจุๆเลยวันนี้จะมาดูอะไรนะถนนคนเดิน เขมราฐวันเสาร์นี่จะมีการอ่ารำเนาะมีการรำอ่าเป็นประเพณีประจำท้องถิ่นอำเภอเขมราฐเลยนะคะ ก่อนจะไปชมอ่าแบบจุๆอ่าถนนคนเดินเราก็จะมาชมวัดที่อยู่ในบริเวณอำเภอเขมราฐเลยในตัวเมืองอำเภอเขมราฐเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปดูวัด
นะครับ วัดนี้เรียกว่าวัดโพนะครับทุกท่านอยู่ที่อำเภอ เขมราฐ นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไม่ใช่วัดโพกรุงเทพนะครับทุกท่าน วัดโพเขมราฐนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปกราบพระเจ้าใหญ่องค์แสนในวิหารแห่งนี้นะครับ
มาวัดโพเลยครับวัดโพอยู่ที่ ผู้การราคาเสียงดังเลย นี่เหรอเงียบๆแบบนี้เหรอ เรียกทำอะไร อยู่ตรงนี้เหรอ
ครับกราบพระเจ้าใหญ่องค์แสนกันนะครับทุกท่าน
มีไฟนั่งอยู่ไกลๆบ้านนะสิ โอ้ยเห็นเขาบ้านผู้บ้าน อะไร
อันนี้ภายในวิหารของพระเจ้าใหญ่องค์แสนนะครับ
อยู่ในที่พระเจ้าใหญ่แสงไม่มีเกศด้วย พระเจ้าใหญ่แสงไม่มีเกศด้วย พระเจ้าใหญ่แสงไม่มีเกศเหรอพระเจ้า ใหญ่องแสงเล็กเหรอ อ่าคำอธิษฐานไหว้พระ สาธุ
ครับทุกท่านครับหลังจากกราบพระเจ้าใหญ่องค์แสนแล้วนะครับ เราก็มาที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงก็จะมีศาลเจ้าปู่ ศรีสุทโธนะครับทุกท่าน
แล้วก็มี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ
แล้วก็มี
รูปปั้น
รูปปั้นของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยบริเวณนี้นะครับ
นี่ค่ะทางนี้ค่ะ ทางนี้นะคะ
ครับนี่ก็ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะครับแล้วก็มีองค์พระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับช่วงนี้แม่น้ำโขงจะกว้างมากนะครับ ไม่เหมือนตรงที่ เราไปตรง หาด ที่ที่ผ่านมานะครับตรงนี้จะกว้างมากเลย มันจะเป็นส่วนที่กว้างนะครับแต่เราคลิปที่ผ่านมานะครับเราถ่าย ส่วนที่แคบที่สุดที่เป็นแม่น้ำโขงที่กั้นระหว่าง ราชอาณาจักรไทยราชอาณาจักรไทยกับ ประเทศลาวนะครับตรงนี้เป็นส่วนที่กว้างนะครับเป็นตรงอำเภอเขมราฐ ตรงอำเภอนา นาตาลอำเภอโพไซนะครับตรงนั้นจะเป็นส่วนที่แคบที่สุด อยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้คือศาลเจ้าพ่อพญานาคนะครับทุกท่าน อยู่ที่วัดโพนะครับอำเภอเขมราฐติดกับแม่น้ำโขงนะครับทุกท่าน นะครับศาลเจ้าพ่อ พญานาคราชแห่งเมืองเขมราฐธานีนะครับ
เจอแล้วมีอีกแล้วแมว
เป็น องค์เจ้าปู่ ศรีสุโธนะครับบริเวณศาลก็จะประดิษฐาน รูปเหมือนสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยนะครับ องค์พระพิฆเนศแล้วก็มีหอพระด้วยนะครับทุกท่าน ครับท่านครับมาเขมราฐก็อย่าลืม แวะวัดโพนะครับกราบขอพรนะครับ
มาเจอปู่ศรีสุโธ
นะครับปู่ศรีสุโธแล้วก็ ศาลเจ้าพ่อพญานาคราชนะครับอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่าน
ระวังโดนหัวด้วย รู้เปล่า
ตั้งหันหน้าไปสู่
เป็น เป็นเป็น
หันหน้าใส่แม่น้ำโขงเลย
ปู่ภุชงค์นาคราชนะครับตรงนี้
ตามไปดูพระแก้วมรกตกัน
ครับทุกท่านนะครับ
ศาลเจ้าพ่อพญานาคราชแห่งเมืองเขมราฐธานีณวัดโพเขมราฐ
ยักษ์วัดโพเหรอ
ครูรัฐครับบอกสิว่า
ไป
นี่คืออะไร
แม่น้ำโขงค่ะ
เราไปดูแม่น้ำโขงกัน
<laughs> อ่า
พญานาคตั้งหันหน้าหันหน้า
หันหน้าสู่แม่น้ำโขงเนาะ
สู่แม่น้ำโขงฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศลาวเหมือนเดิมค่ะตอนนี้เราเดินอยู่แม่น้ำโขงโซนของเขมราฐนะคะ
นะครับ อันนี้ เขมราฐเนาะอันนี้ถ้ำพญานาคเลยทุกท่าน นะครับชี้ลงไปในในน้ำทีนี้เรา
ถ้ำพญานาคอยู่ตรงนี้เอง
อยู่น่าจะอยู่ใต้น้ำหรือเปล่า
เอ้า
<laughs> นะครับ
นี่นี่
พอ
นี่นี่
ชี้ลงไปในน้ำ
เอ้าไม่เชื่อลูกลูกศรถ่ายลูกศรหน่อยเขาบอกว่า
อ่าลูกศรชี้ลงไปในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องมุดน้ำลงไปดูถ้ำพญานาคนะครับ
ถ้ำพญานาคลูกศรชี้ มุดน้ำลงไปแสดงว่า อ่าสมัยก่อนเพิ่นคงเจอถ้ำพญานาคตรงนี้เนาะ
อืม
ถ้าไปอ่านประวัติพญานาคต่างๆเนาะมันก็อยู่ในแม่น้ำโขงใช่ไหมแม่น้ำโขงค่ะ
อืม ใช่ ในแม่น้ำโขงเนาะ ก็โอเคครูรัฐคลิปนี้ก็ปิดตรงนี้ก็ได้
ก็ ค่ะ
วิวสวยมาก
ค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ สุดยอดเลยตอนนี้คุณครูรัฐยืนอยู่ที่
<chuckles> ถ้ำพระนาค
อ่า ถ้ำพญานาคนะคะ
<chuckles>
ก็คงลงไปข้างข้างในเนาะเนาะ
ต้องต้องต้องมุดลงไปในใต้น้ำตามอักษอ่า
ใช่ค่ะ แล้วดูจากลักษณะวัดโพเนาะเพิ่นหันหน้าพญานาคเนาะ
ลูกศร อืม
ลงที่แม่น้ำโขงเลยพญานาคเจ็ดเสียนหรือเปล่าเจ็ดเสียนนะ
ครับ ครับ
ลงไปพญานาคสุดยอดนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งประเทศลาวเพื่อนบ้านของเรานะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งประเทศไทย โซนอำเภอเขมราฐเนาะ
เขมราฐนะ
เราเคยไป
แม่น้ำโขงช่วงนี้กว้างกว่าตรงโพไซ
กว้าง
โพไซเป็นส่วนที่
โพไซ
ที่แคบที่สุด
ใช่ที่เราไปอันหาดสลึงน่ะ
อา สลึง หาดสลึง
หาดสลึงน่ะที่แคบสุด อันนี้คงเป็นที่กว้างสุด
ใช่ กว้าง กว้างมาก <chuckles>
เห็นไหมประเทศไทยของเราสุดยอดจริง ๆค่ะ
สุดยอดครับ
อ่าสุดยอดมากเลยมีวิวสวยนะคะ
อา
ทุกท่านคะอ่าคุณครูรัฐพามาเที่ยวเขมราฐวันนี้เดี๋ยวคุณครูรัฐจะพาไปชมจุดไฮไลท์ของเขมราฐในคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าไหนๆก็มาแล้ว
เออทำไมวันเสาร์คนมาเขมราฐเยอะจัง
วันเสาร์คนมาเยอะมากเลยขนาดครูรัฐมาตั้งแต่ห้าโมงที่จอดนี่แทบไม่มีวัดทุกวัดในอำเภอเขมราฐเต็มไปด้วยรถที่มาจอดแล้วก็ซอยทุกซอยถนนทุกสายเต็มไปด้วยรถที่ผู้คนแห่กันมาชมการไร่รำเนาะเป็นจุดไฮไลท์ของของอำเภอเขมราฐเขาจะมีทุกวันเสาร์เดี๋ยวคลิปต่อไปคุณครูรัฐจะนำทุกท่านไปชมว่าทำไมมันถึงใหญ่อลังการขนาดนี้
คนมาเยอะ
มัน คนมาเยอะขนาดนี้มีอะไรดีนะคะสำหรับคลิปนี้ทุกท่านคะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความโชคดีมั่งมีสีสุขไปด้วยกันกับคุณครูรัฐนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้คุณครูรัฐนะคะคุณครูรัฐจะได้มีกำลังใจในการเดินทางไปถ่ายสิ่งดีๆที่มีอยู่ในประเทศไทยหรือในโลกนะคะมาให้ทุกท่านได้ชมทุกท่านคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะของใหญ่
อา ก็